ขณะนี้พวกเรา ขึ้นมาไหว้พระ บนยอดเขาคิชกูฏ เพื่อน้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อ สองพันหก สองพันห้าร้อย หกสิบ ปี ที่ผ่านมา พระองค์ท่านทรงใช้สถานที่ตรงนี้เป็นที่ แสดงพระธรรมเทศนา โปรดกษัตริย์ พราหมณ์แพทย์สูตร จนกระทั่งผู้คนได้ดวงตาเห็นธรรมจำนวนมาก สถานที่แห่งนี้มีชื่อเรียกว่าเขาคิชกูฏ ธรรมะที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนอบรมนั้น นอกเหนือจาก ศีลสมาธิปัญญา ธรรมะหลายๆข้อ ก็รวมลงอยู่ใน สามไตร คือพระรัตนตรัย ไตรสิกขา และก็ไตรลักษณ์ พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา และก็ไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นหลักสามไตร ที่จะทำให้ชาวพุทธของเราได้เข้าใจถึงหลักธรรมสำคัญ เราอ่านพระไตรปิฎกสอง ทั้งทั้งเล่มไม่จบ ทั้งสามปิฎกสี่สิบห้าเล่มไม่จบ ก็เอาแค่สามไตร คือ พระรัตนตรัย ไตรสิกขา แล้วก็ไตรลักษณ์ ถ้าปฏิบัติได้ตามนี้ก็จะ ชื่อว่าเป็นชาวพุทธที่ดี และที่สำคัญที่สุดที่อยากจะกล่าวในที่นี้ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือเรื่องลมหายใจหรือหลักอานาปานสติ เราใช้เวลาในการหายใจมาตั้งแต่เกิด จนถึงปัจจุบันนี้ แต่เรายังไม่ได้อานิสงส์ ที่เกิดปีติจากการหายใจ เนื่องจากว่า เราหายใจยังไม่ถูกระบบนั่นเอง สังเกตไหมเวลาที่เรามีความทุกข์ เราถอนหายใจ นั่นแสดงว่าร่างกายเราต้องการอากาศ ทุกครั้งที่เราเจออากาศดีๆบริสุทธิ์ เราก็ ถอนหายใจยาวๆ เราก็จะรู้สึกปลอดโปร่ง ฉะนั้นลมหายใจเป็นพลังงานที่ทำให้ ร่างกายเบา จิตใจเบา เป็นตัวที่จะฟอร์แมตจิต delete อารมณ์ เช่น หลับตาลงเห็นเรื่องราวต่างๆในอดีตมากมายวนเวียนอยู่ในสมอง ทำให้เรานอนไม่หลับ หลับไม่ลึก การหายใจนี้ก็จะส่งผลให้ขจัด อารมณ์ต่างๆนั้นกระโดดไปที่ปีติได้ทันที เหมือนกับเครื่องบินที่ใช้ลมเนี่ยดันตัวเองขึ้นไป ผ่านเมฆหมอกฝนพายุไปสู่ชั้นบรรยากาศที่เบา แล้วก็เครื่องก็นิ่งสงบ ออกมาเดินได้เป็นออโต้ไพลอต ลมหายใจก็เช่นเดียวกัน จะทำให้เราผ่านวิตกวิจารณ์กระโดดไปถึงปีติได้ ความนิ่งของเครื่องบินจึงเปรียบเสมือนกับ ปิติสุขเอกัคคตารมณ์นั่นเอง ถามว่าทำอย่างไร สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนแต่เพียงว่าหายใจเข้าลึกยาว หายใจ ออกยาว แต่ว่าหลักการมีอยู่ง่ายๆก็คือว่าหายใจ ลึกยาวเนี่ย ปกติมนุษย์เราจะหายใจ สั้นๆ นาทีหนึ่งประมาณสิบแปดครั้งแต่คราวนี้เราลองหายใจดูนาทีหนึ่งประมาณ สิบครั้ง สิบครั้งนี่จะทำให้ลมหายใจ ของเราพร้อมกับเลือดไปเลี้ยงสมองของเราสมองก็จะสั่งงานไปในที่ต่างๆได้อย่าง เต็มที่ ลมลมเนี่ยเปรียบเสมือนกับ ปุ๋ยเลือดเปรียบเสมือนกับน้ำสมองเหมือนกับ รากไม้ เวลาที่ได้ปุ๋ยได้น้ำรากไม้ก็จะดูดซึมทันทีเลยแล้วก็ส่งไปเลี้ยงตามที่ต่างๆเช่น หัวใจ ตับไต แล้วก็อวัยวะต่างๆในร่างกาย เพราะฉะนั้นคนที่หายใจสั้นจึง มีโอกาสเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย มีการวิจัย ถึงระบบการหายใจ ที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายๆแม้แต่โรคมะเร็งเองก็รักษาได้ด้วยระบบหายใจเขาเรียกกันว่า โรคมะเร็งนั้นกลัว ออกซิเจน กลัวมากๆถ้าเราอยากจะให้ร่างกายเราแข็งแรงหายใจให้ลึกยาวอย่างอากาศวันนี้บริสุทธิ์